เศรษฐีในสมัยพุทธกาล ตอน กากะวลิยะเศรษฐี ในแคว้นของพระเจ้าพิมพิสาร มีมหาเศรษฐี5ท่าน คือ โชติกะเศรษฐี ชฎิลเศรษฐี เมนทกะเศรษฐี ปุณณะเศรษฐี และกากะวลิยะเศรษฐี ที่ผ่านมาพวกเราได้รู้จักและคุ้นชื่อมหาเศรษฐี4ท่านแรกกันแล้ว ว่าทำบุญอะไรไว้ จึงได้มาเป็นมหาเศรษฐีประจำเมือง คงก็เหลือแต่กากะวลิยะเศรษฐีที่ไม่ค่อยคุ้นหู เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะมาศึกษาประวัติของมหาเศรษฐีประจำแคว้นมคธคนสุดท้ายกันต่อไป ในกรุงราชคฤห์มีคนเข็นใจคนหนึ่ง ชื่อว่ากากะวลิยะ อาศัยอยู่กับภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก อดมื้อกินมื้อ มีอาชีพรับจ้าง เพื่อแลกกับอาหารไปวันๆ แต่ทั้งสองเป็นผู้มีจิตใจงดงาม และพอมีบุญเก่าอยู่บ้าง วันหนึ่ง พระมหากัสสปะเถระออกจากนิโรธสมาบัติ เห็นภรรยาผู้มีจิตใจงดงามของนายกากะวลิยะเข้ามาในญาณทัศนะ จึงออกบิณฑบาตไปโปรด โดยยืนที่หน้าประตูบ้านของกากะวลิยะ เมื่อภรรยาของเขาเห็นพระเถระมาโปรด นางก็เกิดความเลื่อมใส จึงถวายข้าวยาคูกับน้ำผักดองที่เตรียมไว้ให้สามี ใส่ลงไปในบาตรของพระเถระจนหมด ฝ่ายกากะวลิยะเห็นภรรยาถวายข้าวยาคูแด่พระเถระจนหมด ก็อนุโมทนาด้วยความปีติเลื่อมใสในพระเถระเช่นกัน พระเถระรับแล้ว นำกลับไปวิหาร ท่านได้น้อมถวายบิณฑบาตแด่พระบรมศาสดา พระพุทธองค์ทรงรับ แต่พอยังอัตภาพเท่านั้น ส่วนข้าวยาคูส่วนที่เหลือ ก็ส่งให้แจกจ่ายแก่ภิกษุทั้ง500รูป หลังจากนั้น พระเถระทูลถามถึงวิบากกรรมของนายกากะวลิยะ พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ว่า อีก7วันนับจากวันนี้ เขาจักได้เป็นเศรษฐีประจำเมือง หลังจากมหาทุคตะกากะวลิยะและภรรยา ได้ถวายทานครั้งนั้นแล้ว ต่างระลึกถึงทานกุศล ด้วยจิตที่เบิกบานทุกครั้งไป ยิ่งนึกถึงบุญบ่อยๆ ดวงบุญในตัวก็ยิ่งโตขึ้น สว่างไสวขึ้นไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง พระราชาเสด็จเลียบพระนคร ทอดพระเนตรเห็นบุรุษนั่งอยู่บนหลาว เพื่อรอการประหารชีวิตอยู่ที่นอกพระนคร บุรุษเห็นพระราชาจึงตะโกนทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ก่อนที่ข้าพระองค์จะตาย ขอพระองค์ได้โปรดส่งอาหารที่พระองค์เสวยมาให้ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ด้วยความสงสารนักโทษคนนั้น พระราชาจึงรับปากว่าจะส่งอาหารมาให้ เพื่อให้เขาได้สมปรารถนาก่อนถูกประหารชีวิต ตกเย็น พวกเจ้าพนักงานเตรียมกระยาหารมาให้พระราชาเสวย พระองค์ทรงระลึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับนักโทษประหาร จึงตรัสว่า พวกเจ้าจงหาคนที่สามารถนำอาหารนี้ไปส่งให้นักโทษที่อยู่นอกเมืองคนนั้น เนื่องจากนอกพระนครเต็มไปด้วยอันตราย โดยเฉพาะอมนุษย์และยักษ์กินคน ถึงแม้ราชบุรุษจะว่าจ้างด้วยทรัพย์ถึง1,000 ก็ไม่มีใครกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยง เพื่อแลกกับเงิน 1,000 กหาปณะ ฝ่ายภรรยาของนายกากะวลิยะ อยากจะได้เงินมาจุนเจือครอบครัว จึงปลอมตัวเป็นชายหนุ่ม รับอาสานำอาหารไปให้นักโทษคนนั้น โดยไม่หวั่นไหวต่อภยันตรายใดๆทั้งสิ้น ขณะที่นางเดินเข้าไปสู่แดนประหารนั้น ยักษ์ชื่อว่าทีฆตาละ ได้ตวาดขู่นางว่า หยุด เจ้าตกเป็นอาหารของเราแล้ว นางตอบสวนไปด้วยความองอาจว่า เราไม่ได้เป็นอาหารของท่าน เราเป็นราชทูตนำอาหารมาให้นักโทษ ยักษ์เห็นว่าบุรุษผู้นี้เป็นผู้มีใจงดงาม จึงกล่าวว่า เราจะไม่กินเจ้าก็ได้ หากเจ้าสามารถนำข่าวไปบอกสุมนะเทพว่า นางกาลีธิดา ของเจ้าสุมนะเทพ ผู้เป็นภริยาของทีฆตาลยักษ์ คลอดบุตรเป็นชายแล้ว เราถูกสุมนะเทพทำโทษ ไม่ให้เข้าสู่สมาคมยักษ์ หากเจ้าทำให้สุมนะเทพยกโทษให้เราได้ เจ้าจะรอดตาย และเราจะยกขุมทรัพย์ทั้ง7ขุมนี้ให้แก่เจ้า เมื่อเห็นว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยง นางจำต้องรับปาก โดยพยายามนึกถึงบุญที่ได้ทำไว้กับพระมหากัสสปเถระ และศีลที่ได้รักษาไว้ดีแล้ว ให้มาช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลาย เมื่อนางไปถึงก็ได้ป่าวร้องว่า นางกาลีธิดาของเจ้าสุมนาเทพคลอดบุตรเป็นชายแล้ว สุมนาเทพนั่งอยู่ในสมาคมยักษ์ ได้ยินข่าวดีนี้ รู้สึกดีใจมาก จึงสั่งให้ยักษ์บริวารเรียกนางเข้ามา เมื่อได้สนทนากับนางแล้ว ก็เกิดความประทับใจ นึกเลื่อมใสในความองอาจของนาง จึงกล่าวว่า ขุมทรัพย์ในปริมณฑลที่ร่มเงาของต้นไม้นี้แผ่ไปถึง เรายกให้เจ้าทั้งหมด นางได้ตรวจดูขุมทรัพย์ทั้ง7ขุม ด้วยความดีใจยิ่งนัก หลังจากนางส่งอาหารให้นักโทษประหารแล้ว ก็กลับเข้าไปในพระนคร กราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นถวายพระราชา พอรุ่งเช้า พระราชาให้ขนทรัพย์ทั้งหมดเข้ามาในพระนคร ทรงเห็นว่าทรัพย์ทั้งหมดนี้เป็นของนางกับสามี จึงตั้งสามีของนางให้เป็นมหาเศรษฐีประจำพระนครตั้งแต่นั้นมา